สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเปลี่ยนบังโคลนหลังนะครับบังโคลนหลังของ wave 100 S 05นะครับ wave 100ปี05 wave 100 ubox นั่นแหละนะครับนี่ครับ ก็ จะพามาเปลี่ยนนะครับของ เจ้า wave 100เนี่ยมันจะมาแบบนี้เลยนะครับเนี่ยมันจะมาทั้งไฟท้ายนะครับทั้งบังโคลนหลังทั้งไฟท้ายเขาจะมาด้วยกันนะครับ นี่นะครับ ก็ มันก็ไม่ได้ยากนะครับแต่บางคนก็ยังไม่รู้นะครับว่าวิธีเปลี่ยนจะเริ่มต้น แกะจากตรงไหนนะครับ จะถอดอะไรก่อนนะครับ มันต้องถอดอะไรบ้างนะครับ ก็ สำหรับผู้ที่ถอดเป็นแล้วนะครับผู้ที่ทำเป็นอ่ะ ก็เลื่อนผ่านได้นะครับหรือไม่ก็ดูเล่นๆไปนะครับ ดูเล่นๆไป มันก็จะมีถอดกันตก นะครับถอดกันตกถอดชุดสีชุดสีเขาจะถอดแบบครึ่งเลยนะครับ ถอดแบบครึ่งออกมาเลยนะ นี่นะครับ ไม่ได้ถอดออกทีละชิ้นนะครับเราจะถอดออกทั้งยวงเลยเดี๋ยวจะถอดให้ดูครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะให้ดูมุมนี้นะครับมันจะได้สว่างหน่อย แสงมันจะได้พอ อันดับแรกเลยก็คือการตกนะครับ พอการตกออกแล้วเราก็จะถอดน็อตนะครับถอดน็อต ไขควงครับ ไขควงแฉก นะครับ ก็จะมีน็อตผสมกัน หลายหลายรุ่นหลายเบอร์นะครับมีไขควงแฉกมีเบอร์10แล้วแต่ ตัวนี้ไม่มีแล้วตัวนี้เบอร์10รถมันเก่านะครับอายุมันเยอะบางทีเขาก็มี cable tie รัดดามไว้นะครับ จะมีเบอร์10อยู่ตรงกลาง บางคันที่มันหลวมแล้วเราก็ถอดออกครึ่งนี้ได้ เราก็กดออก แต่ตัวนี้มันยังแน่นอยู่ ตัวไหนที่มัน รู้สึกว่ามันเกะกะเราเราก็เอาออกก่อน โอเค นี่ออกอย่าง เราก็จะแงะมันออกนะครับ นี่ครับออกแล้วข้างหนึ่ง นี่นะครับเราก็จะออกอย่างนี้นะครับ ง่ายสุด วางไว้ก่อน ก็จะมีเบอร์12ตัว แล้วก็อยู่ข้างล่างอีกนะครับ ข้างล่างอีก2เหมือนกัน พอเอาเบอร์14ตัวออกแล้วก็ ยกขึ้นนะครับ นี่ครับ โอ้มีน็อตตรงนี้ด้วย สกรู อันนี้ครับ ครับผม อ๋อ มาต่อกันครับท่านผู้ชม นี่เราก็จะใส่ของใหม่นะครับ ถอดออกมามันก็จะมีแค่นี้นะครับ ก็จะมีแค่นี้แล้วก็นี่ปลั๊กเขาจะมาอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะเสียบเข้ากับตัวโคมไฟท้ายเลย เสียบมันเข้าไป เอาคาถาหน่อย ครับ หลอดไฟเขาจะมีมาด้วยเลยนะครับมากับของใหม่เลยนะครับท่านผู้ชม ถือว่าดี โอ้ยกิฟล็อกเดิมเขานี่มันหายหมดเลยไอ้4ตัวผมไปหมุนนี่ครับตัวมันยึดกับตัวบังโคลนใน จริงๆแล้วเราต้องหากิฟมาใส่ นะครับนี่กิฟเขามันหายไปแล้วเดี๋ยวเราต้องใส่นะครับถ้าเราไม่ใส่แล้วไฟมันจะกระดกได้แล้วมันก็จะหักอีกนะครับ แป๊บนึงครับ จริงๆแล้วเขาจะเป็นน็อตเบอร์10ครับแต่ว่าผมไม่มีครับ ผมก็จะใส่เป็นแบบเกลียวปล่อยตัวใหญ่ให้ไปก่อน ดูสายไฟด้วยนะครับ อ่ะทีนี้เราก็จะสวม มันเข้าไป ครับ นี่มันก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ให้ลงล็อกรูน็อต เห็นอย่างกาแฟ ตอนนี้นะครับเราต้องดูดีๆ มันไม่ตรงรูมันจะไม่เข้านะครับเนี่ยมันจะต้อง ให้ลูกยางมันเข้านะครับ รู้สึกว่า อากาศจะเริ่มร้อน อบอ้าวนะครับไม่แน่วันนี้อาจจะมีฝนโปรยอีก มีลมเย็นแล้ว โอเค คิดว่านะ ยางเขามันใหม่นะครับมันก็จะยากหน่อย เวลาใส่ ครับเราก็ใจเย็นๆนะครับ ต้องใช้เครื่องมือช่วยหน่อย นี่ครับ เข้าล็อกไหม โอเค เอาละ เอา ไปแค่นี้นะ เบอร์10พร้อมแหวน น็อตนะครับ เหมือนเดิมเขา ถอดยังไงก็ประกอบเข้าไปอย่างนั้นเลยครับ ช่างยนต์ฝ่ายประกอบนะครับช่างกลฝ่ายผลิต เนี่ยเราก็จะใส่น็อตตัวข้างล่างนะครับ ไปดูก่อน ก็ใส่เป็นสกรูครับดีกว่าไม่มีนะครับ ดีกว่าไม่มียึดเลย ยึดเลยเนี่ยมันจะสั่นนะครับเพราะสั่นก็ หักนะครับทีนี้ ถูกรูไหมเนี่ย ใส่ไอ้นี่เข้าไป ที่เราถอดออกมา ผิดนะ นาฬิกามันยางไหว จังไงวะ ตื่นเช้ามากขึ้นได้เฮ็ดหยังเท่าใดนำ แต่9 โมง 10 โมงแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวเราลองดูก่อนเนาะ ก่อนจะ ประกอบชุดสี นะครับ ไฟติดหรือเปล่า ต้องลองดูก่อน อ่ะโอเคติดนะครับ โอ้สวิตช์ไฟเดียวเขา ยิงแล้ว เอาแค่นี้ก่อน รถไม่ได้ติดเครื่อง1วันนะครับ ก็เลยมี เร่งไม่ค่อยขึ้นหน่อยต้องดึงโช้คช่วยนะครับ อ่ะก็เสร็จแล้วนะครับไฟก็ติดดีนะครับเดี๋ยวมาประกอบชุดสีนะครับ ประกอบชุดสีก็ เอาตัวนี้ขึ้นก่อน ยกเบาะขึ้น แล้วก็ ชุดสีครอบมันลงไป ตัวไหนที่มันเข้าง่ายเอาตัวนั้นเลยเข้าก่อน ฝั่งนี้ ตรงนี้ข้างหน้านี่ฝั่งนี้ต้องฝั่งด้านขวาต้องเอาเข้าที่หลัง เข้าด้านซ้ายก่อน นี่นะครับ โอเค โอเคเรียบร้อย ครับ เข้ารูปเป๊ะๆ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ เป๊ะทุกจุด งานถอดประกอบเนี่ยเราถอดยังไงเราก็ใส่งานนะครับท่านผู้ชม เราแค่เปลี่ยนอะไรนะครับมันก็ไม่ได้ปวดหัวอะไร นะครับแค่ถอดตัวเก่าออกแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่ใส่ แค่นั้นนะครับ ขอแค่เราจำน็อตได้นะครับว่าน็อตมันอยู่ตรงไหนนะครับ โอเค อ้าว เสร็จแล้วนะครับ สำหรับการเปลี่ยนบังโคลนหลังนะครับ ของเจ้าเวฟ100 ubox นะครับโอเคครับ